ฮอตไลน์ฟุตบอล สองพันสิบสี่ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มโค้กร่วมสุขซ่ากับฟุตบอลโลกของทุกคนต้องโค้ก
สวัสดีแฟนๆทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบหก สปอร์ต เรดิโอ นะครับ วันนี้นะครับผมเติมศิริวัฒน์และคุณกิมไพฑูรย์ก็เดินทางมาถึงโรงแรมที่พักนะครับในเมืองเซาเปาโลเรียบร้อยแล้ว โดยมีเรื่องนะครับน่าตื่นเต้น ระหว่างการเดินทางด้วยนะครับ คือเป็นการเดินทางระหว่างสนามบินนะครับ กวารูโฮสของเซาเปาโลเนี่ยมาถึงที่ที่พักนะครับ คือระหว่างทางก็ต้องขึ้นแท็กซี่นะครับจากตัวสนามบินมาที่โรงแรม การเดินทางก็ถือว่าเบื้องต้นเนี่ยราบรื่นดีนะครับ จนกระทั่งมาถึง ก่อนถึงโรงแรมสักประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ก็จะเป็นสี่แยกใหญ่ที่มีลักษณะเหมือนขอทานเป็นมีพวกคนเร่ร่อนนะครับ ที่นี่นะครับแท็กซี่หรือว่ารถ รถของคนอื่นๆนะครับ ผู้ขับขี่เนี่ยเขาจะเปิดหน้าต่างขับกันทุกคันนะฮะไม่มีใครที่เรียกว่าปิดหน้าต่างแล้วเปิดแอร์ขับทุกคันเนี่ยจะเปิดหน้าต่างขับหมดจะเปิดมากเปิดน้อยก็แล้วแต่เขานะฮะแต่ว่าคันของผมเนี่ยก็คือจะเป็นแท็กซี่ขับพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับ คือคนขับเนี่ยเขาเปิดหน้าต่าง เรียกว่าเปิดหมดบานเลย แล้วจอดติดไฟแดงอยู่ที่แยกแยกหนึ่งนะครับ แล้วจู่ๆก็มีน่าจะเป็นขอทานนะเป็นผิวดำ เดินเดินมาแล้วก็ชะโงกหัวมาในรถนะครับ แล้วก็ลักษณะเหมือนเหมือนขอเงิน ซึ่งแท็กซี่ก็ให้เงินไปประมาณ หนึ่งถึงสอง เหรียญนะครับ ส่วนส่วนผมนี่ก็ตกใจครับโอ้โห ว่าขนาดกลางสี่แยกนี่ กล้าเอาเอาเอาหัวเนี่ยมุดเข้ามาขอเงินกันอย่างนี้เลยเหรอครับ ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเรื่องนึงนะที่เกิดขึ้นที่เซาเปาโลในวันนี้วันแรกของผมกับคุณกิมครับ